เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันปลาขึ้น ปลาขึ้นตามน้ำไหล ปลาขึ้นตามน้ำไหลเบิดละบ่ เบิดละตุ่ม เอามันก็ขึ้นไปตั้งเทิงเนาะ อ้าพุ่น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  ปลาขึ้นปลาขึ้น
ตัวนะ
เอา โอ้ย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 
อยู่เทิงก็มี
โอ้ยโอ้ย ปลาเฮ้ยให้เบิ้งในบัตรนึง เอาขึ้นไปไว้ว่าอะไรเนาะ
เออ ฝนตกนึงนี่พี่น้อง
เนี่ย
มันก็ขึ้นมา
พี่
เออ
นี่เด้ ปลาขึ้นอืมถ้าบอกตูมมันได้ดอก อืม อืม
หลายพี่น้องปลาธรรมชาติหลายอยู่ในหนองแต่ว่าปลาเลี้ยง
ขึ้นมาตั้งเทิงมันจะขึ้นไปอยู่ไทยละบัดนี้ นั่นนี่ตูมมาเอาไหม
โอ้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเหยียบปลุกไหน
นี่นี่
ไหน
เดี๋ยวพี่พี่พี่
เด้เด้เด้
ป่านี่แหละมันบืนนี้มันจะไปหาไข่อยู่เนี่ยประจักษ์มันไปมันไม่โอกาสได้ไปอะไร
ป้านี่คือลายแท้นี่นะป้า พ่อแม่พี่น้อง ป้า ได้ลายโตอะไร
หลายในใดเด้เด้เด้
อืม
บางนึงนี่พี่น้องเลย
มันเป็นซิปแล้วบ่นี่นะ
อืม
อุ้ยเสียดายเลย
มันจะไม่ไข่นะ
อืม
โอ้ยอยากเลี้ยงเลยเนาะ
ดุกนาพี่น้องดุกนา
เดี๋ยวต้องมอง
ป้ามันเป็นซิปบ่จังนี่
ตั้งคนน้องคนตั้งคนลูกกระบือมาเท่านั้น
เออ
แต่เก่าคนให้ปั่นระวังเด้อเด้อ
อืม โอ้ยสะออนเด้เอ้า อืม ป้าพอตะวังหนึ่งนี่พอดีฮะ พอตะวังหนึ่งยังมาขึ้นไว้เถอะเนาะพอน่ะ
หลอกมึงหลอกมึงก็ยังนี่ครับ
โห ก็วังหนึ่งนี่ข้าวเดียว
ไปเลยไป
อุ้ยคันว่าบ่เอามันก็ไปทางอื่นเนาะ มันก็สิกลับลงมาหมองเก่าแล้วนี่นะ
เออแบบกระลงมา
เออ แล้วลงมามันขึ้นไปทางเผินมันบ่มีฉันพ่อปลาเฮามันไปเบิดดอก ปล่อยจักเท่าใด
โอ้ยไปเดี๋ยวปลาดุกแล้วไป
อืม เบิดแล้วบ่
ไอเฮ็ด เฮ็ดอีหยังวะ
ก้นน้องจะว่ามีบ่จักตุ่ม
เพราะว่ามันที่หาตู่คนน้อง
เออ
ขึ้นบ่ฮอดดอกมันนะกับตกเล่นนี่เนาะ เก่งนี่คือไว้อีก
โอ้ยแต่ก็ขึ้นแห้งเร็ว
ตาฉันพ่อบอกตุ่มมา
ขึ้นน่ะกระเว้นมันระยะแต่คนอยู่นั่น
ตุ่มมันได้ดอก ถ้ามันได้เป็นสิบเป็นสาวดอก
ก็ขึ้นแห้ง
เอ้าได้อีกเลย ตักอาหารบ่
อืม
อืม
กลางคืนแห้งคักอะไรมันมันแซงมันมืดอ่ะเนี่ยมันเป็นคนเห็นนี่
อืม
ปลารุกมันสลาที่ตาย
ชาโอ้จะสิบปลาย
มืดแห้งสนั่นแล้วมันบืนมันบืนไปมันฆ่าอันนี่
อืม
เดี๋ยว
ค่าอันนะ
นี่แล้วใจนี่กันนี่
<laughs> ปลาค่า
มูน่ะค่าแล้วมูน่ะ
ค่าแท้นี่บ่
โอ้คนไปบ่ได้นี่แม่นดีนี่
ใส่ ใส่ เอาเออเด้ เด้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 เอ้ค่าไปบ่ได้ โอ้ยตักเอาตักเอาคือง่ายแต่ปลาเลี้ยงนะมันอย่างนี้นะ
บ่ปลาดุกหน้านี่
ยันว่าปลาตัวเลี้ยงนะมันจังลายปัน
โอ้ป่าธรรมชาติมันสิอึด เอาละระวังนะลูกเหยียบเหยียบเงียบปลาดุกเด้อเด้อ
อืม
จะไปตอง ต่อเต็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวย่างปลาดุกไม่ใช่เจ๋น้องฮะมันมันมันมีน้ำนี่ไงมัน มีโอกาสขึ้นบ้านทำบุญมันมันเอามันจะบืนนี้นะฮะ
ถ้าอ่อนเด้ อ่อนปลา หากินตามธรรมศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ ยังลูก
สบายดีนะถ้ามาเล่นน้ำแถมน้องน้ำคงหัง
น้ำพ้น
แต่พวกเป็นวัด นี่นี่
มาได้ไปแล้วทำไมข้ามข้าม
กันมาเล่นกัน และ พ่อมองไปฉัน
แถวก้นน้องอ่ะ
วันนี้ กินน้ำน้ำ
เบิ้งเบิ้งมันสิบืนขึ้นมา
น้ำ
โอ้โอ้ขี้ต้มขี้ต้มเด้อขี้ต้มเด้อปิงเด้อ ปิงมันกับบืนคือกันกับปลาเนี่ยนะ เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่เด้อ ผ่ากับ ห่องพ้นกระตก หิดหิด ประมาณสิบปลายโตเอาฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านี้เนาะเอาขอขอบใจหลายๆ